เจอกันวันอาทิตย์ที่บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงานะครับก็รออีกไม่กี่วัน ฟุตบอลลีกก็จะกลับมา น่าจะกลับมาพร้อมกับความคึกคัก แล้วก็ปิดปี้ปิดอะไรแบบนี้นะครับข่าว ในช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยจะมีอะไรน่าสนใจมากมายนะครับมีเรื่องของปอป็อกบา สุดท้ายก็ยังไม่ต่อสัญญาใหม่นะครับแล้วก็ไปพูด นะไปพูดว่าแหม ชอบยังนึกถึงยูเวนตุสอยู่มีเพื่อน ที่ค้าแข้งอยู่กับยูเวนตุสก็ยังติดต่อกันอยู่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันจะพูดทำไม นะพูดไปแล้วก็ก็เป็นข่าวพอเป็นข่าวปุ๊บ ก็โดนเด็กผีด่าอีกจริงๆผมก็ไม่อยากให้ แฟนแมนยูเนี่ยไปด่าป็อกบาเขามากนะไปด่าเขามากเดี๋ยวแม่งไม่ต่อสัญญาอีกนะก็ มันเป็นไปตามสูตรเดิมอะนะครับคือถ้าไม่ต่อสัญญาย้ายฟรีก็เท่ากับว่า โอ้โหคุณจะเป็นผู้เล่นที่ เด็กผีเกลียดขี้หน้าที่สุดในประวัติศาสตร์ได้เลยนะครับเพราะว่า รอบแรกก็ไม่ยอมต่อสัญญาต้องย้ายออกไปแบบฟรีๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอุตส่าห์ไปซื้อกลับมาด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกถึงแปดสิบเก้าล้านปอนด์ แล้วถ้าไม่ยอมต่อสัญญาแล้วก็ต้องปล่อยตัวไปอีก นะแบบฟรีๆอีกเนี่ยเท่ากับว่าสองครั้ง เสียฟรีสองครั้งและที่สำคัญคือมึงไปซื้อกลับมาด้วยค่าตัวแบบเป็นสถิติโลกด้วย <laughs> ดูไม่จืดนะนะบอกได้คำเดียวว่าเละแน่นะโดน โดนทัวร์ลงแน่ๆนะครับผมก็ยังเชื่อนะสุดท้าย เดี๋ยวก็จะคุยกันได้นะเดี๋ยวก็จะต่อสัญญาเดี๋ยวก็จะ ลงเอยกันได้ด้วยการ อยู่ต่อเนี้ยแหละ นะครับเพราะว่า มันก็มี เหตุผลหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการมาของคริสเตียโนโรนัลโดการมาของ ราฟาเอลวารานทีมแสดงความทะเยอทะยานมากขึ้น โอกาสลุ้นแชมป์นะ แม้ถ้าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนผู้จัดการทีมเนี่ยโอกาสลุ้นแชมป์ก็สูงขึ้น พูดถึงคริสเตียโนโรนัลโดก็มีอีกหนึ่งข่าวนะฮะ มาจากอิตาลี ก็ต้องบอกอย่างนี้นะกันว่า ฟังหูไว้หู นะครับเป็นแหล่งข่าวที่ เชื่อถือได้บ้างเชื่อถือไม่ได้บ้าง ก็หนักไปทางเชื่อถือไม่ได้นะเขาบอกว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยไปแจ้งกับทางสโมสรปีศาจแดงให้ซื้อผู้เล่นคนหนึ่งมาร่วมทีมนะครับ ผู้เล่นคนนั้นก็คือเฟเดริโก เคียซ่า ดาวเด่นจากทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ที่เพิ่งผ่านไป นะครับเคียซ่าเนี่ยเป็นนักเตะของฟิออเรนติน่าที่ถูก ยูเวนตุสยืมตัวมาเล่นนะครับเป็นเวลาสองปีแล้วเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ก็ร่วมทีมเดียวกับคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยแหละเคียซ่าก็เล่นเป็น ถ้าระบบ สี่ สาม สาม หรือระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็จะเล่นเป็น กองหน้ากึ่งปีกขวานะครับลีลาการเล่น ขยันขันแข็งทุ่มเทวิ่งไม่หยุดนะยิงประตูได้ตัดเข้าในยิงได้ผ่านบอลได้คือพูดง่ายๆว่า ค่อนข้างจะครบเครื่อง สถิติเล่นในยูเวนตุสนะครับห้าสิบนัดยิงไปสิบหกประตูสิบเอ็ดแอสซิสต์เห็นไหมฮะ ค่าเฉลี่ยเนี่ยมันถือว่าโอเคเลย ผลิตประตูเนี่ยยี่สิบเจ็ดประตูยิงสิบหกแอสซิสต์สิบเอ็ดการยิงกับการแอสซิสต์เนี่ยมันพอๆกันนะก็ปีกขวาแมนยูตอนนี้ก็มีเจดอนซานโชซานโชนี่หนักไปทาง ตัดเข้าไปยิงซะมากกว่านะ หักเข้าไปตะบันนะครับด้วยซ้ายด้วยขวาได้ซะมากกว่าในขณะที่เจดอนซานโช ซื้อมาในตำแหน่ง กองหน้ากึ่งปีกขวาแต่เอาไปเล่นเป็นหน้าซ้าย วงเล็บว่าซะอย่างนั้น <laughs> นะ หน้าขวาของแมนยูเนี่ยนะฮะนอกจากเมสันกรีนวูดนะ เจดอนซานโช แล้วยังมีอามัดเดียโลรวมถึงฟาคุนโดเปยิสตรีอีกนะฮะโอ้โหรวมทั้งหมดเนี่ยสี่คน นะสี่คน ถ้านับ ถ้าถ้าจะนับควรมาต้าด้วยก็ได้เพราะมาต้าตำแหน่งเขาก็คือกองหน้ากึ่งปีกขวานี่แหละถ้านับมาต้าอีกแต่มาต้าไม่ต้องไปนับหรอกเพราะว่าอายุมากแล้วก็อยู่เป็นมิ่งขวัญไปอย่างนั้นแหละ มันเพราะฉะนั้นนะมันดูแล้วเนี่ย มันเป็นไปได้ยากมันเป็นเรื่องยากที่จะไปซื้อ เฟเดริโกเคียซ่ามาร่วมทีมนะครับแต่ถามว่า มันน่าสนใจไหมมันน่าสนใจนะเพียงแต่ว่าไอ้ของที่ที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันจะไปซื้อมามันจะซื้อมาถมที่ไรสัตว์นะครับราคาตัว ระดับ เฟเดริโกเคียซ่าเนี่ยลูกชายของเอริโกเคียซ่าเนี่ยมันไม่ใช่ถูกๆโอ้โหมันเกือบเกือบจะร้อยปอนด์นะถ้าจะซื้อนะฮะก็ดูแล้วก็ข่าวลือนั่นแหละครับ